สมาธิสะสมพลังจิตทำเป็นนิจเพื่อให้จิตสดใส บริกรรมเพิ่มกำลังใจ บริกรรมเพิ่มกำลังใจสะสมไว้ให้ใจมีพลังสะสมพลังจิตสะสมกำลังใจสะสมพลังจิตสะสมกำลังใจสะสมไว้ให้ใจมีพลัง สมาธิสะสมพลังจิตทำเป็นนิจเพื่อให้จิตสดใส บริกรรมเพิ่มกำลังใจ บริกรรมเพิ่มกำลังใจสะสมไว้ให้ใจมีพลังสะสมพลังจิตสะสมกำลังใจสะสมพลังจิตสะสมกำลังใจสะสมไว้ให้ใจมีพลัง อิริยาบถคืออาการจำให้มั่นอาการทั้งสี่สมาธิจะเกิดทุกทีจำให้ดีในสี่อาการการยืนการเดินการนั่งเกิดพลังในทุกสถานการนอนอีกหนึ่งอาการการนอนอีกหนึ่งอาการทำให้ชำนาญอิริยาบถเอ่ย อิริยาบถคืออาการจำให้มั่นอาการทั้งสี่สมาธิจะเกิดทุกทีจำให้ดีในสี่อาการการยืนการเดินการนั่งเกิดพลังในทุกสถานการนอนอีกหนึ่งอาการการนอนอีกหนึ่งอาการทำให้ชำนาญอิริยาบถเอ่ย อิริยาบถคืออาการจำให้มั่นอาการทั้งสี่สมาธิจะเกิดทุกทีจำให้ดีในสี่อาการการยืนการเดินการนั่งเกิดพลังในทุกสถานการนอนอีกหนึ่งอาการการนอนอีก
มามาเถิดเรามาทำสมาธิมีสติสุขสบายใจมั่นคงเรียนก็เก่งปัญญาดีไม่มีหลงหายพะวงหลับสบายคลายทุกตรม มามากำจัดโรคภัยความเครียดอย่าหายไประงับความร้ายกาจกลับใจทำให้จิตอ่อนโยนเคยไร้การเหลือทนมีเมตตาไม่ขาดทำงานก็รอบคอบทุกงานปัญญาเกิดเชี่ยวชาญทุกทุกงานไม่พลาด มามาเถิดเรามาทำสมาธิ มีสติสุขสบายใจมั่นคงเรียนก็เก่งปัญญาดีไม่มีหลงหายพะวงหลับสบายคลายทุกตรม มามากำจัดโรคภัยความเครียดอย่าหายไประงับความร้ายกาจกลับใจทำให้จิตอ่อนโยนเคยไร้กาจเหลือทนมีเมตตาไม่พลาด ทำงานก็รอบคอบทุกงานปัญญาเกิดเชี่ยวชาญทุกทุกงานไม่พลาดสมาธิ ดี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  ดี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  มี ประโยชน์
อย่ามัวเซ็งใส เศร้าไปทำไม พักจำบนใจกินอะไรใจเรา คนกำลังใจ ห่วงใยใจเบาเลยเป็นคนคลาวหันมามองตัวเอง สร้างโรงนั่งใจ ให้ดีกลังตัวสู้ไม่ยังห่างพ้นทางทุกสุข กับตองกับคนสดรำพ้นทุกข์ จะสุขสบายเต็ดมาลายไทยกลัง เกิดหันมาทันสันดาที่จันคำทุกวันทาสุสันรัวคลื่นคลายทุกใจตลอดตันไหลคลื่นความเคลื่อนร้างรันกับว่าทั้งที สิ้นความมัวมา เด็ดเดาสักลายกับเราร้ายเป็นนังไกลมากมี หากทำประจำสุดรำในนี้ สมาธินี้ชกชีวิตดีเอ่ย อย่าหัวสิ้นเศร้าเศร้าเอ้ยทำไม ตั้งตั้งวนใจทิ้งใจไหลใจแล้ว ตั้งสุขตั้งวนใจ ห่วงใจใจเผาเร่คนคนเอวหันเงมองตัวเอง สร้างตั้งลังใจ ให้เอาวังพอสู้ไม่ยังหาคนทางก็สุข ตั้งตามกังวล สุขล้นพ้นคุ้มจะสุขสมัยทุกมาลายไปจัน เชลหันมาคันสมาธิจัน ทำตุกรันข้าสุขสำเรารุ่ง วายทุกใจจะหอดกำและเคยว่าเพียงความแพ้กลับมาลันที สิ้นความว่าเราจิตเตาสุดได้ตักเตาร้ายเตือนใจบากนี้ตั้งทำประจำสุขล้ำตุลี สหาดีชุบชีวิตดีเอ่ย
ฐานจิตเป็นจุดสำคัญที่เรายึดมั่นวางใจสนิท หน้าผากหัวใจสะดือเลือกจุดเดียวเป็นที่วางจิต นึกคำบริกรรมที่ไร นึกคำบริกรรมที่ไรเราเก็บไว้อยู่ที่ฐานจิต รวมเป็นพลังยิ่งใหญ่ รวมเป็น
ใช่ ค่ะค่ะ อ่าเรียนสมาธิรู้สึกอย่างไรบ้างคะ รู้สึกดี อ่าบอกเพื่อนเลย ดีสบายคำว่าสบายจะมาเสมอเลยนะอ่ะ ผ่อนคลายอ่ะคำคำนี้มีคำว่าผ่อนคลาย มีใครมีความรู้สึกว่าผ่อนคลายบ้างเวลาทำสมาธิ อ่า นี่อันนี้มีคำว่าผ่อนคลายมีอะไรอีกคะ
อารมณ์ดี
อารมณ์ดีแล้วลูกเนี่ยใช้ประโยชน์อะไรบ้างกับสมาธิอันนี้ลูก
มีสติ
มีสติ เอาเดินแล้วไม่ร้องตบมือเพื่อนหน่อย นี่รู้สึกอย่างไรบ้างคะ
สบายยิ่งขึ้น
สนุกอ่ะฮะสนุกสบายมีความสุข อ่าเรียนสมาธิรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
รายงานตัว
ได้ความรู้แล้วก็สบาย
อืม
มีความสุขครับ
ค่ะถาม
ได้ความรู้
ได้ความรู้อ่า
เริ่มอ่านออกเขียนได้ครับ
เริ่มอ่านออกเขียนได้
กราบนมัสการ สบายขึ้นมีความสุข เรียนแล้วก็
ค่ะ